สวัสดีค่ะคุณพ่อกับคุณลูก วันนี้ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปซื้อปลาทองกันอีกแล้ว
เราจะไปตามล่าสิงห์ญี่ปุ่นใช่ไหมปะเขาเรียกอะไร
สิงห์ญี่ปุ่นครับ
สิงห์ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ครับผม
ตามล่าสิงห์ญี่ปุ่นในขอนแก่นกันนะคะ ตัวที่เรายังไม่เคยมีนะคะ ไปกันเลยวันนี้ป้าปาค่ะเล่าคร่าวๆหน่อยว่าเราจะไปร้านเขาอยู่ตรงไหน
อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเลยครับเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจมากนะครับป้าปาก็ search ใน Google นะครับแล้วก็ทักคุยกับพี่เขาทางไลน์นะนะครับบ้านอยู่แถวๆตรงตลาดจอมพลนี่เองนะครับผม
อื ม
ห่างจากบ้านเราประมาณ สามสี่ กิโลเองนี่นะครับผม
โอเค
อืม
ใครที่อยู่ขอนแก่นนะคะ ก็ลอง search ดูนะคะ ชื่อเขามีชื่อร้านไหม
นะ เขาทำที่ที่หอพักเขา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามว่าหอพักอะไร
นะครับ หอพัก บ้านใบบัว
อ๋อโอเค
ดูกันนะ ดูหน่อย
โอเค โอเค
มาดูกันหอพักบ้านใบบัว
โอเค เดี๋ยวเราตามกันนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
อ่าท่าน
แม่กับป๊าป๊าจะพาไปที่ไหนกัน
เย
โอเค ไว้เจอ่กันที่ร้านที่หอพักเขาเลยนะคะ
เย่ปินเย่เย่ยัง
เนี่ยค่ะ เรามาโซน อันนี้เขาเรียกว่าบ้านดอนใช่ไหมพ่อ ข้างหน้าเราคือตลาดจอมพลนะคะแต่เรากำลังจะหาอยู่ว่าเข้าซอยไหนกันนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ไป
ซอยไหนดีนะ เอาซอยนี้ดีกว่าซอยนี้ดีกว่า ซอยนี้ซอยใหญ่หน่อย
ซอยนี้เลยใช่ไหมอาปา
ก็น่าจะทะลุกันทุกซอยบางทีป้าปาขี่เลยไปแล้ว
อืม ตอนนี้เรากำลังจะเข้าซอยนี้นะคะ ซอยกสิกรทุ่งสร้างที่สิบสาม
อืม
อ่า ตามเขาไปเลย
ปาก็จะไปตาม จี พี เอส
ปะก็
เรื่อยๆนะครับ
เออ แต่เราก็ไม่เคยเข้ามาในซอยแถวนี้เลยเนาะ
เข้ามาปาเข้ามาบ้างอยู่
มัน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 คับแคบเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยอยากเข้ามาเนาะ
ใช่ น้องปินเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันวันนี้ครับ อ่ะน้องปินปินเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะน้องปินครับ
ปินปินจะไปเที่ยวไหน ปินปินก็มานะ แต่ปินปินเงียบมากนอนสบายใจ
น้องปินนั่งแบบว่า นั่งแบบนั่งน่ารักมาก ประมาณ ร้อยยี่สิบเมตรเราจะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยกสิกรทุ่งสร้าง สิบเจ็ด แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยทุ่งทอง
เข้าไปที่ซอยทุ่งสร้างสิบเจ็ด
ไหนเนาะนี่หรือเปล่าคุณแม่ ใช่แล้ว
ในสิบเจ็ดไม่เห็น
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ นี่ไงป้ายอยู่ตรงนู้นนะคะ ชึบชึบชึบ
มาเลยอีกประมาณแค่ ห้าร้อยเมตรเราก็จะถึง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยทุ่งทอง
หอพัก ของพี่กันแล้วนะครับ ตุ๊ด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  น่าจะตรงนี้แหละ
ซอยทุ่งทองไงป่ะ
ใช่
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าซอยทุ่งทองนะคะนี่นะคะ
โอ้โหมันจะเป็น navigator กัน
อ่าฮ่าฮ่าตามไปเลย
ซ้าย
จะเลี้ยวซ้ายอีกแล้วปิน ปินดูนะมันเลี้ยวตรงไหน ให้เราเลี้ยวซ้ายไหมลูก
เลี้ยวซ้าย
ซ้าย เลี้ยวซ้าย อืมตัวนี้บ้านขายต้นไม้
เลี้ยวซ้าย
น่าจะข้างหน้านะครับเลี้ยวซ้าย
ซ้ายข้างหน้าตรงนู้นนะเนาะ
ใช่ตามทางไปเลย
อ๋อ
ตามทาง
ตามทางอ่ะน้องปิ่นบอกให้เลี้ยว ซ้ายตามทางไปเลย
โอเค
ไม่น่าเชื่อนะในขอนแก่นเนี่ยเราแบบว่าเจอฟาร์มปลาทองเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะมาก
สองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อืม
และต่อไปฟาร์มปลาทองน้องปินก็จะเป็นฟาร์มปลาทองคนหนึ่งในขอนแก่นเหมือนกัน
ใช่
<laughs>
แต่ตอนนี้เราเลี้ยงเล่นๆไปก่อน
ปาปาตั้งชื่อฟาร์มปลาทองแล้วนะ
ตั้งชื่อไว้แล้วเหรอ
ตั้งชื่อไปแล้ว
อ่ะชื่อว่า
ปินชาฟาร์ม
โอ้โห เอออาฟาร์มปิดบอกอาฟาร์ม
ปินชาฟาร์มชื่อเพราะมากเลย
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ใช่ ไม่สังเกตสินี่แน่เลย นี่หอพักนี่แน่
เลี้ยวขวาเหรอ เมื่อกี้เขาบอกเลี้ยวขวาเราจุดหมายเราอยู่ทางซ้าย
นี่หอพักใบบัวนี่
อ๋อเจอแล้วนี่ไงหอพักใบบัวนี่ค่ะนี่ค่ะป้ายนี้ค่ะแดงๆเนี่ยนะคะ
จอดได้ไหมนอตรงนี้นะ
ชื่อเอาจอดไม่ ได้นะมันต้อง ไม่มีที่จอด เราก็ต้องหาที่จอด
พักแอบตรงนี้ก่อนตรงนี้ตรงนี้
แอบๆข้างทางแถวนี้แหละ
โอเค
แล้วรถสวนมันจะสวนได้ไหมอะปะ
ร้อยเมตรเลี้ยวขวาที่ซอยหลังศูนย์ราชการเจ็ดสิบสี่ส่วนสาม
อาทิตย์
มากันเลยค่ะเรามาถึงกันแล้วนะคะหอพักใบบัวรีสอร์ทนะคะ
ดูคุณแม่นักท่องเที่ยว
<laughs>
แต่งตัวนักท่องเที่ยวมาก
ปินพร้อมมากค่ะเพราะว่าอากาศร้อน เมื่อเช้ายังฝนตกเลยนะคะแต่ตอนนี้แดดร้อนมากเลยอ่ะอาป้ากับปินพาแม่ไปดูปลากระทองกันเลย
เฮ้ ลบก่อนลบก่อน เดี๋ยวลงคลิปให้ด้วยนะครับ
อ่ากันเลยค่ะมาดูกันเลยค่ะ
โปรโมทร้านให้ด้วย ยังไม่ได้เปิดเป็น <laughs>
มันเป็นฟาร์มปิดอยู่
ไม่เป็นไรครับ
อื
ว้าว
ม ช่วยๆทั้งนั้นเลยนี่
อันนี้ใส่ตะกร้าไว้ให้เลือก
ทำนานหรือยังครับเนี่ย
ถ้าทำมันน่าจะประมาณ ปีหนึ่งครับ
อ๋อผมก็
อันนี้คืออันนี้ใส่ไปให้เลือกใช่ไหมคะ
กำลัง กำลังเริ่มเริ่ม กำลังเก็บเดี๋ยวว่าเริ่มเลยกำลังหัดเลี้ยงดีกว่า
ครับ ไอชุดใหม่มันยังยังไม่โตกัน
อันนี้ก็ปลาทองเหมือนกันเหรอคะ
อืม
ครับอันนี้เป็นเป็นพวกที่เราคัดเอาไว้
เราเดิน
นี่ตัวเล็กนะ
ขออนุญาตชมหน่อยนะครับ
ระวังลื่น
ครับผม
เพราะว่าล้นน้ำ
โอ้โหนี่ไงนี่ไงที่แม่อยากได้
เออได้อย่างเงี้ย
โอ้แม่อยากได้ใหญ่ๆอย่างนี้
แต่เราซื้อตัวเล็กๆก่อน
แต่เราซื้อตัวเล็กๆใช่ไหม ใหญ่ๆอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้อันนี้ซื้อมาครับเป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋ออันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์เนาะ
มันจะราคาไม่เหมือนกันถ้าเป็นแบบออลันดาอย่างนี้ซื้อมาสองสามร้อย
อืม
อันนี้เป็นเป็นพวกลูกนอกตัวละพันห้า
โอ้ราคาไม่ต่างกันเลยเนาะ
แล้วอันนี้พวกนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ลงปลา
อ๋อแค่ทักไปเฉยๆ
เตรียมบ่อ
อันนี้ก็เหมือนกันเหรอครับ
ครับเป็นลูกปลาเซตใหม่
อ๋อที่
อันนี้มันจะมีลูกปลา ตัวเล็กๆอยู่ด้านใน
อ๋อที่ออกจากพ่อแม่พวกนี้
ครับ
อืมเยี่ยมเลย
มัน
อ่า
มันไม่มีที่ไว้
<laughs>
มันก็เลยได้ได้ไม่เยอะต่อรอบ
ครับผม
ก็จะหมดไว
สวยจัง
สวยเนาะบ่อแค่นี้ก็ได้แค่ยี่สิบยี่สิบห้าตัวสามสิบตัว
สวัสดีค่ะ พ่อบัวที่พ่ออยากได้
หมายความหมายความว่าตัวเล็ก
ตัวพอมันตัวใหญ่แล้ว
หมายว่าเลี้ยงอ๋อ
มันเก็บได้
เลี้ยงตัวใหญ่ได้แค่ยี่สิบห้าตัว
ได้แค่ยี่สิบห้าตัว
อื
เก็บได้ไม่เยอะ
ม แต่ถ้าเราเลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรครับเราเลี้ยงตัวเล็ก อย่างเงี้ยมันจะโตไหมในในบ่อแบบเนี้ยโตเหมือนกันใช่ไหม
โตครับแต่ว่าจะตัวตัวไม่ไม่สุดแบบนี้
อืม
จะเป็นเหมือนพวกที่ที่เราซื้อไป
อืมมันโตได้แค่นั้นเต็มที่
ครับ มันจะตัว
เดี๋ยวแม่พาชมปลานะคะ
แต่ว่าหลังตกตัวนี้
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มา
แต่ถ้าอยากได้ใหญ่ๆก็ต้องลงบ่อดินใช่ไหมครับ
ก
ครับแต่ว่าบ่อดินก็จะมีปัญหาเยอะพวกโรคติดต่อ
ตัวใหญ่มาก
อืม
เข้าฝ่ามือได้เลย
โอ้ คุณแม่ตัวใหญ่มากเลย
ไอ้ปลาตัวยาวๆนี่เขาเรียกปลาอะไรคะ
ปลาทองไงคุณแม่
อ้าวเหรอ
เป็น
ไม่ใช่ยาวๆนะยาวๆ
<laughs> นั่นแหละปลาทอง
อ้าวปลาทองเหรออย่างนั้นน่ะ
อืม เออพูดปลาค้าพูดผิด
อ๋อพ่อก็พูดแบบ
ปลาก็พูดผิด คือปากนะคิดปลาทองอะนะคิดไปอย่างหนึ่ง
เออ แต่ปากเราคิดปลาทองอยู่ปลาทองอยู่
เออ อันนี้อันนี้คือเลี้ยงเอง
ครับอันนี้
ตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ครับอันนี้จะมี เป็นปลาลูกนอกก็มีที่มันจะ
อื ม
มันจะไม่เหมือนปลาปลาบ้านเรา
ครับมันเป็นยังไงครับไอ้ข้าวลูกนอกเนี่ยครับผม
เดี๋ยวให้ดู ผม
สอนหน่อยสอนหน่อย
เดี๋ยวจะถึงปลาบ้านเรา
น้ำทำไมใสดีจังเลยเปลี่ยนบ่อยไหมครับ
มันมันมีกองกองกับพวกจุลินทรีย์
อ๋อ
เหมือนที่เกษตรกรใช้กับ พวกปลาดุกปลานิล
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นฟาร์มฟาร์มเขาจะไม่ใช้กองก็ส่วนมาก จะเห็นเป็นบ่อปูนแล้วก็ล้นน้ำ
อืม
แต่เรามีไม่เยอะเราก็ใช้กอง
ในกองเป็นยังไงบอกพี่หน่อยพี่ไปหาซื้อบ้างพี่จะไปหาซื้อบางน้ำพี่ไม่เคยใสเลย
กองทำเอาเอง
ทางกล้องแบบนี้ค่ะ
อ๋อไม่แล้วแบบไอ้จุลินทรีย์ที่บอกว่าเมื่อกี้ครับ
จะมี อ๋อจุลินทรีย์ก็ทำเองครับ เป็นไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อืม
ดูใน YouTube
เออแล้วใส่ยังไงอ่ะ
พิมพ์ได้เลย มันจะมี ปริมาณน้ำกับไอตัวซีซีที่เราใส่ ถ้าเป็น
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบลิตรต่อหนึ่งซีซี
อืม
เราก็หยดตาม
คือหยดหน่อยนึง
ปริมาณน้ำครับ
อ๋อมันจะช่วยให้น้ำมันใส อ๋
มันปรับสภาพน้ำ
อืม
อ
เอาพวก
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโอ้เลิศดีเหมือนกันเนาะ
ป้าพี่ก็มีเยอะแยะเลย
ครับ ใช้กับอะไรก็ได้ ใช้กับปลาได้ทุกชนิด
อืม อุ้ยสวยจังเลย
อันนี้จะเป็น
อันนี้ลูกนอกเหรอครับอย่างเงี้ย
เป็นลูกนอก
มันจะกลมกิ๊กๆอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ครับมันสวยดี
อันนี้คืออันนี้เราซื้อมาอีกทีหนึ่งหรือจากพ่อแม่พันธุ์ลูกนอก
อันนี้พ่อแม่พันธุ์เราเพาะเอง
อืมสวยจังเลย
อันนี้ อันนี้ปลาไทย
อันนี้กี่กี่กี่เพลาแล้วครับเนี่ย
น่าจะสามเดือนครับเพราะว่า
ไม่ตัวใหญ่จังสามเดือน
ของเราสามเดือนไม่ไม่ไปไหนเลย
ไม่ใช่ของเราสิบวันในตัวนิดเดียวเลย
อันนี้ปลาไทยเราจะเห็นมันจะเป็นทรงแหลมๆนะ
ครับ
อ๋อนี่ปลาไทย
ครับ แหลมๆถ้าลูกนอกมันจะมีคางมีวุ้นสวย
คำว่านอกนี่คือญี่ปุ่นนะพูดนี่เหรอครับ
โอ้พุงมันจะ
มันมี ถ้าเป็นปลาปลาทองจะมาจากประเทศจีน
อืม
ถ้าเป็น ปลาคาร์ฟถึงจะมาจากญี่ปุ่นครับ
อื
ลูกนอกก็จะเป็นจีนส่วนใหญ่
ม อืมอืมอืม
กับอ่าปลาญี่ปุ่น พวกนี้จะเป็นสิง
อ
เพราะว่าที่ฟาร์มื
ม
ที่ฟาร์มจะมีแค่ สิงห์จีนกับ สิงห์ญี่ปุ่น
ครับ
พวกนี้จะเป็นจีนจีนลูกผสมตอนนี้ก็เป็นญี่ปุ่น
อืม
โอ้ตัวนี้สวย
ญี่ปุ่นเขาจะเป็น ปลา top view ก็ได้ side view ก็ได้
อืม
แต่เขาจะเป็นทรงยาว
ปะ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 ไปดูต่อไปดูต่อ
ๆแล้วก็วุ้นไม่แน่น
วุ้นอะไรนะครับ วุ้นแห้ง
วุ้นไม่แน่น
วุ้นวุ้นจะไม่แน่นจะมีแค่เป็นเขี้ยวๆออกมาข้างหน้า
วุ้นไม่แน่นอ๋อ อืมเรียกว่าสิงอะไรนะครับ
สิงห์ญี่ปุ่น
อ๋อ
ถ้าเป็นสิงห์ห้าสีมันจะเป็นแบบ จะมีวุ้นไปเลยหรือว่า
เป็นลายๆแบบนี้ แล้วที่มันหน้ากลมๆใหญ่ๆนั่นเขาเรียกสิ่งอะไรครับ
หน้ากลมๆ
ที่ไอ้ตัวใหญ่ๆตรงไอ้ไอ้บอร์ดนั่นน่ะ
เป็นเหมือนกันครับเป็นสิงห์จีนสิงห์ลูกผสม
อืม
อันนี้ก็เป็นญี่ปุ่นครับแต่ว่ามันมันกลายพันธุ์
อืมแต่มันจะออกหน่อเป็นเขี้ยวมาใช่ไหม
มันเหมือนกันแต่ว่า
อ๋อใช่มันเป็นเขี้ยวดูดูอย่างนี้เห็นเป็น
มันจะแน่นกว่า
อ๋อ
เขี้ยว
เอาไปดูไปดูกันต่อไปดูกันต่อให้พี่ดูกัน
โอเคเราไปดูตัวต่อไป
ไหนไหนจะให้
ไม่ได้เตรียมเลย
อ่า
อันนี้อันนี้ใช่ไหมที่ที่เราจะเอาไป
ใช่พี่ก็จะน้องเขาจะบอกให้ แฟนพี่อยากได้เป็นอันนั้นอ่ะมีเขี้ยวๆอ่ะใช่ไหมคุณแม่
อืม ใช่
มีเป็น คล้ายๆบ่อนั่นอ่ะถ้ามันโตมา
ถ้ามันโตมาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็น
สีทองแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่แรงครับ เป็นสีซากุระออกเกล็ดกินลิน
อ่า
โอ้สวยจังสวย
สวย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 
ก็จะมีเกล็ด อันนี้เป็นเกล็ดกินลิน
เป็นแก้วใช่ไหม
กินลิน <laughs> อ่ามันจะเป็นสิงห้าสีเหมือนพวกนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าสีเขาจะไม่ออก
อืม
เหมือนเหมือนคนอื่น ถ้าเป็นคน ที่เขาเลี้ยงเขาจะเรียกว่าสิงซากุระ
อืมเข้าใจแล้วพี่เห็นเขาเรียกก็เรียกเราเรียกไม่ถูก
แบบนี้ก็เรียกสิงซากุระเหรอคะ
อ่าอันนี้จะเป็นสิงห้าสีแต่ว่าเป็นลายซากุระ
อ๋อ
อืมแล้วทำไมมันห้าสีแต่ทำไมมันเป็นจุดๆขาวๆแบบตัวอื่นๆนะครับ
สิงห้าสีมันออกมาได้หลายสีจะมี มีลายวัวแบบนี้ก็มีครับ
อ๋อไอ้วัวพี่มีหลายตัวละ
มีลายวัว
ปะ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 
ออกเป็นลายวัวหรือว่าลาย ลายซากุระแล้วก็ออกเป็นห้าสีไปเลย
อืมฮึ
หรือว่าเป็นสามสีก็จะสวยเลย
อืมเขาว่าห้าสีมันมีสีอะไรบ้างครับ
ไม่ทราบบอกสีแต่ว่ามันจะมี สีฟ้าสีฟ้าสีส้ม สีดำ
ด้วยอันนี้อันนี้อันริวกิ้นใช่ไหม
สีขาว ครับริวกิ้นเลย้
โอ ตัวใหญ่มาก
มีแค่พวกนี้
ตอนนี้เรากำลังเลือกปลากันนะ เราจะเอาตัวไหนให้พี่เขาเลือกให้ดีกว่า เพราะเราเลือกเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เราตักไม่ได้ลูกเราตักไม่ได้เราปลาตายลูกตักไม่ได้ไม่ได้ตักไม่ได้
<laughs> มีเด็กกำลังวุ่นวาย มีเด็กกำลังวุ่นวาย เขาเคยทำอยู่ที่บ้านเขาก็เลยอยากทำ
อยากจะตักบ้าง เอาตัวสีทองนี่นะแม่เนาะ
จ้า
ส่วนมากเอาไปลงบ่อหรือไปลงตู้
ผมเป็นบอกอันนั้นเองบอกไอ้เขาเรียกอะไร
บ่อถังปูนถังผสมปูน
ถังปูนผสมสีปูนนะครับ
อ๋อ
กระบะอะค่ะ
ใส่ไว้
ห้ามจับนะห้ามจับห้ามจับลูกห้ามจับ
เยอะนะครับ ใส่ไว้กี่ตัว
ปลาได้กี่ตัวพี่เขาถามว่าได้กี่ตัว
ครับ สักสองก็พอแล้วพี่มีสิบตัวแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันอันนี้ไม่ทัน
เดี๋ยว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 ไปดูแม่ดูแม่เดี๋ยวพี่เลือกให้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 อ๋อเอาตัวสวยนะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่เลือกให้นะคะ
ถ้าเป็นของ
อุ้มน้องเลย
ที่ใหญ่จะเพื่อน
อื
มัน
ม
ที่ผมคัดไว้
อืม
เพื่อนเขาบางตัวเนี่ยเป็นเส้นๆอยู่เลยก็มี
อืม อ๋อมันแล้วแต่ตัวกินไม่กินใช่ไหมครับ
ครับมันจะมีพวกหัวข้อแค่ตัวใหญ่เพื่อน
อื
เราก็เก็บไว้
ม
ก็ค่อยมาลงทุน
ใช่ไหม
ลองดูครับ
อ่าเราได้แล้วนะคะนี่ค่ะสามตัวที่พี่เขาเลือกให้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าลงบ่อที่บ้านเราเราจะสวยน่ารักไหมคะเดี๋ยวไปดูกับเพื่อนๆกันนะโอเคค่ะ พี่ปินขาฝากพี่ๆกดไลค์หน่อยเร็วลูกกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปินด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆด้วย
จริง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 จ
โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแม่กับปินกับปาจะพาไปบุกฟาร์มปลาทองที่ไหนอีก มาดูกันเลย โอเค
เย้